เพราะความอารมณ์ดีของนักแสดงสาวนะครับอย่างพี่ซาร่านะครับส่งผลทำให้น้องแอร่าลูกสาวคนสวยเนี่ยมีทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจที่ดีตามไปด้วย จะเห็นได้จากการยิ้มแย้มแจ่มใสแทบจะไม่มุมไม่มีมุมที่น้องเขางองแงออกมาให้พวกเราได้เห็นเลยก็ว่าได้ครับล่าสุดพี่ซาร่าเองนะครับก็ได้มีการเผยคลิปขณะที่กำลังเล่นกับน้องแอร่าอยู่พร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นไว้ว่า ตอนแรกกะว่าจะเลี้ยงลูกแบบไม่ใช้โทรศัพท์เลย แต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปคือเลี่ยงยากมาก ยิ่งตอนนี้เขาตาของเขาเนี่ยเริ่มที่จะเห็น แล้วก็สนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น ถ่ายรูปมองกล้องได้แล้ว พยายามให้ถ่ายรูปอย่างเดียวนะ แล้วก็เก็บไว้ในลิ้นชักเลย จะได้ให้เวลากับเขามากที่สุด เผลอแป๊บๆเนี่ยห้าเดือนแล้ว แม่ๆคนไหนมีประสบการณ์เรื่องนี้ยังไงบ้าง แชร์ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาโพสต์ไปนะครับ นี่ครับดูภาพและก็คลิปที่เห็นน่ารักมาก งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ ได้เห็นคลิปแล้วก็กดเลิฟให้กับน้องแอร่ากันอย่างรัวๆ ทั้งยังบอกด้วยนะครับบอกว่าหนูน้อยเนี่ยมีความสุขมาจากข้างในจริงๆ ที่สำคัญยังไม่สู้กล้องเลย อวดรอยยิ้มอันสดใสในวัย ห้า เดือน ได้หลงกันแบบเต็มๆเลยจ้า
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ